ก็กราบสวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมนะแอดมินเปิ้ล อยู่ในช่อง NP Game Caster นะครับวันนี้เราก็จะมาจัดอันดับนะครับประเทศที่มีขนาด เล็กที่สุดในโลก 17 อันดับนะจะมีประเทศอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยวันนี้มาแบบสาระนะครับวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะโอเค ไปเริ่มกันเลย <laughs> ไป อันดับที่ 17 นะครับ เปาเลานะครับ มีพื้นที่ประมาณ191ตารางไมล์นะครับเปาเลาเนี่ยเป็นที่รู้จักในฐานะ เขาเรียกว่าสวรรค์ของนักดำเนินเขาเรียกว่านักดำน้ำนะครับ ที่บอกว่าน่านน้ำของที่นี่นะครับเป็นหนึ่งในแหล่งที่ มีน้ำที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของโลกนะครับ สาธารณรัฐนะครับแห่งนี้ประกอบไปด้วยเกาะ340เกาะนะครับแต่มีเพียง9เกาะเท่านั้นนะครับที่มีผู้อยู่อาศัยนะครับ เปาเลานะครับได้รับเอกราชตั้งแต่ปี1994นะครับและมีผู้อาศัยอยู่ประมาณ 21,864 คนนะครับโดย2ใน3นะครับอาศัยอยู่บริเวณรอบๆนะครับเมืองหลวงโคลอนั่นเองนะครับโอเค ประเทศที่17แล้วก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะมีพื้นที่อยู่ประมาณ191ตารางไมล์นะโอเค ต่อไปก็ อันดับที่16นะครับ อันดอร่านะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด180ตารางไมล์นะครับ ราชรัฐนะอันดอร่านะเป็นที่เขาเรียกว่าอะไรเป็นอิสระ นะครับอยู่ภายใต้การปกครองนะร่วมกันของประธานาธิบดีแห่งฝรั่งเศสนะครับ และบิชอปแห่ง อูเกลแห่งสเปนนะด้วยประชากรเพียง 85,370 คนนะครับ จุดหมายปลายทางด้านการท่องเที่ยวบนภูเขาแห่งนี้นะซึ่งซ่อนตัวอยู่ บนทุกเขาเรียกว่าอะไรในเทือกเขานะครับ พิเรนิสระหว่างฝรั่งเศสและสเปนนะได้รับเอกราชมาตั้งแต่ปี อะไรวะ <laughs> เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาใหม่นะแล้วก็ เป็นพยานถึงลัทธิชาตินิยมนะได้รับการยกย่องทั่วทั้งสหภาพยุโรปนะโอเค อันดับที่16ก็ตะกุกตะกิกนิดนึงนะต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะ <laughs> ต่อไปเป็นอันดับที่15นะครับ แอนติกาและบาบูดานะครับพื้นที่ทั้งหมด171ตารางไมล์นะครับ แอนติกาและบาบูดานะซึ่งเป็นเครือ จักรภพของอังกฤษนะครับได้ฉายาว่าเป็นดินแดนแห่งชายหาด365แห่งนะครับและมีอัตราการก่ออาชญากรรมต่ำมากนะครับ ประเทศเล็กๆแห่งนี้นะตั้งอยู่ในทะเล แคริบเบียนตะวันออกนะครับ บนพรมแดนกับมหาสมุทรแอตแลนติก เมื่อ เมืองหลวงคือเซนต์จอห์นและประชากร มีประมาณ 102,634 คนนะครับ ประเทศ ใช้ภาษาก็คือภาษาอังกฤษนะครับเป็นภาษาราชการนะและก็ ครีโอลแอนติกัว15ประชากรใหญ่นับถือนิกาย แองกลิกันนะครับ อ่านผิดอ่านถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม รองลงมาคือนิกายโรมันคาทอลิกและนิกาย โปรเตสแตนต์อื่นๆนะสกุลเงินของแอนติกาและ บาร์บูดาคือดอลลาร์ แคริบเบียนตะวันออกนะครับโอเค จบไปแล้วนะสำหรับอันดับที่15นะฮะต่อไปเราไปดูอันดับที่14นะครับ อันดับที่14ก็คือ บาเบโดสนะมีพื้นที่ทั้งหมด166ตารางไมล์นะครับ บาเบโดสนะไม่ใช่เกาะในแถบแคริบเบียนที่เงียบสงบนะวัฒนธรรมอันมี ชีวิตชีวาของประเทศนะเกาะแห่งนี้แสดงออกผ่านเทศกาลนะบาจันที่คึกคักนะชีวิตกลางคืน และผู้คนนะที่เป็นมิตร บาเบโดส ตั้งอยู่ในตะวันออก สุดของหมู่เกาะแคริบเบียนนะทางตอนเหนือของ เวเนซุเอลานะประชากรทั้งหมด 304,139 คนนะครับ ภาษาที่ใช้ส่วนใหญ่จะเป็น โปรเตสแตนต์หรือโรมันคาทอลิกนะครับเมืองหลวงของ บาเบโดสคือบริดจ์ทาวน์นะครับสกุลเงิน อย่างเป็นทางการก็คือดอลลาร์บาเบโดสนะครับ โอเคอันดับที่14ผ่านไปเรียบร้อยสำหรับบาเบโดสนะครับ ต่อไปก็คืออันดับที่13นะครับ อันดับที่13ของเราก็คือ เซนต์วินเซนต์นะครับและ เกรนาดินนะครับเกรนาดินนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด150ตารางไมล์นะครับ เป็นเกาะหลักของประเทศเล็กๆแห่งนี้นะเซนต์วินเซนต์นะขึ้นชื่อในเรื่องแนวชายฝั่งอันบริสุทธิ์นะครับซึ่งเป็น ฉาก หลังนะของยุคอาณานิคมที่แท้จริงนะสำหรับการถ่ายทำภาพยนตร์ Pirates of the Caribbean นะ <laughs> Pirates of the Caribbean นะซึ่ง ประเทศนี้ตั้งอยู่ระหว่างทะเลแคริบเบียนและมหาสมุทรแอตแลนติกนะทางตอนเหนือของประเทศ ตรินิแดดและโตเบโกประชากรทั้งหมด 100,647 คนนะของแซนต์วินเซนต์นะ และ เกรนาดิน <laughs> ขออภัยนะครับ ซึ่งมีเมืองหลวงคือคิงทาวน์ส่วนใหญ่เป็นชาว แองกลิกัน เมธอดิสต์และโรมันคาทอลิกสกุลเงินที่ใช้ก็คือ เป็นดอลลาร์แคริบเบียนตะวันออกนะครับ ต่อไปนะครับ เซนต์วินเซนต์ผ่านไปเรียบร้อยนะ ต่อไปอันดับที่12นะครับ12ของเราคือ เกรเนดานะครับเกรเนดานะครับ อันดับที่12นะครับมีพื้นที่ทั้งหมด133ตารางไมล์นะครับ ประเทศ เกาะเกรเนดานะครับมีภูเขาไฟเซนต์ แคทเธอรีน อยู่ใกล้ๆนะครับ ก็คือเป็นภูเขาไฟใต้น้ำนะครับและก็ทางเหนือมีภูเขาไฟที่ชื่อ คิกส์ แอมเจนี่และก็คิกส์ แอมแจ็คนะซึ่งมีชื่อเล่นๆนะหลังจาก การโค่นล้ม และประหารชีวิตนายกรัฐมนตรี มอริส บิชอปในปี 1983 นะครับซึ่งนำไปสู่การจัดตั้งรัฐบาลที่สนับสนุนคอมมิวนิสต์ กองกำลังสหรัฐได้บุกโจมตีและยึดเกาะนี้นะครับหลังจากกอง กำลังสหรัฐถอนทัพในช่วงปลายปี 1983 จึงมีการเลือกตั้งในปี 1984 และรัฐธรรมนูญ ของ เกรนาดาได้รับการฟื้นฟูเกรนาดาซึ่งมีประชากรประมาณ 114,621 คนนะครับ เรียกเซนต์จอห์นเป็นเมืองหลวงนะครับ โอเคผ่านไปเรียบร้อยนะต่อไปอันดับที่11นะครับ อันดับที่11ของเราก็คือ มอนตรานะครับ มีเนื้อที่122ตารางไมล์นะครับมอนตรามีชื่ออย่างเป็นทางการ ว่า สาธารณรัฐมอนตราเป็นประเทศ เกาะที่ตั้งอยู่ในยุโรปตอนใต้นะครับมอนตราเป็นหนึ่งในประเทศที่มีขนาดเล็กที่สุดนะมีประชากรหนาแน่น ที่สุดในโลกโดยมีประชากรมากกว่า 469,730 คนนะครับ เป็นหมู่เกาะนะครับที่ ประกอบด้วย เขาเรียกว่าขออภัยนะครับหมู่เกาะนะครับประกอบ หมู่เกาะมอนตานะจะตั้งอยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะห่างจาก ซิซิลีไปทางใต้ประมาณ58ไมล์นะครับและก็ห่างจากตุนิเซียไปทางตะวันออกประมาณ55ไมล์นะครับ เมืองหลวงก็คือ วัลเลสตา และจุดที่สูงที่สุดของประเทศคือ ตัสเมเล็กซึ่งตั้งอยู่บนหน้าผา ติงรี สูง830ฟุตนะครับโอเคผ่านไปเรียบร้อยนะสำหรับมอนตานะครับ ต่อไปนะก็จะเป็นอันดับที่10นะครับ มันดิฟนะครับ115ตารางไมล์นะครับ มันดิฟ มีพื้นที่115ตารางไมล์นะซึ่งเล็กกว่าเขต เมืองลิตเติ้ลร็อก รัฐอาร์คันซอเล็กน้อยนะอย่างไรก็ตามนะมี เพียง200เกาะในมหาสมุทรอินเดียนะจากทั้งหมด 1,190 เกาะนะครับ ซึ่งจัดเป็น เกาะปะการัง26เกาะที่ประกอบ เป็นประเทศนี้ถูกยึดครองนะครับมันดีฟนะมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 388,858 คนนะครับ ประเทศเล็กๆในแห่งนี้นะครับ <coughs> ได้รับเอกราชจากสหรัฐ ราชอาณาจักรปี 2508 นะครับจุดที่สูงที่สุดของประเทศนะอยู่ สูงจากระดับน้ำทะเล ประมาณ 7.8 ฟุตนะครับซึ่งทำให้การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ระดับน้ำทะเลเพิ่มขึ้นกลายเป็นปัญหาที่น่ากังวลอย่างยิ่งนะโอเค ต่อไปนะครับ
อันดับที่ 9 คือ
เซเซลนะครับ มีพื้นที่ทั้งหมด107ตารางไมล์นะครับเซเซลนะมีพื้นที่107ตารางไมล์เล็กกว่าเมือง ยูมา รัฐแอริโซนา เพียงเล็กน้อยนะชาวเกาะ ทั้งหมดนะครับ 98,187 คนนะในหมู่เกาะมหาสมุทรอินเดีย แล้วก็ เซเซลนะครับเป็นอิสระจากราชอาณาจักรตั้งแต่ปี 1976 นะครับตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของมาดากัสการ์และก็ห่างจากแอฟริกา แผ่นดินใหญ่ไปทางตะวันออกประมาณ 932 ไมล์นะครับเซเซลเป็นหมู่เกาะที่มีเกาะ เขตร้อนมากกว่า100เกาะนะครับและก็เป็นประเทศที่ เรียกว่าเล็กที่สุดถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของแอฟริกานะเมืองหลวงและเมืองที่ใหญ่ที่สุดของเซเซลคือ วิกตอเรียนะครับผม ต่อไป
อันดับที่ 8
คือ เซนต์คิตส์และเนวิสนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด104ตารางไมล์นะครับเซนต์คิตส์และเนวิสเป็นประเทศ เขาเรียกว่าเป็นประเทศพื้นที่เกาะนะครับในทะเลแคริบเบียนนะครับที่มีพื้นที่104ตารางไมล์นะครับเล็กกว่าเมือง เฟรสโนในรัฐแคลิฟอร์เนียเล็กน้อยนะโดยมีประชากรทั้งหมด ประมาณนะ 55,000 คนนะครับ แล้วก็ได้รับเอกราชนะจากราชอาณาจักรในปี 2526 นั่นเองนะครับผมตั้งอยู่ระหว่าง เปอร์โตริโกและ ตรินิแดด และ โตเบโก และเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในทวีปอเมริกาเมื่อพิจารณาพื้นที่และประชากร ในบรรดาเกาะหลัก แล้วก็2เกาะที่ประกอบกันเป็นเซนต์คิตและก็เนวิสจะเป็นเกาะที่มีขนาดเล็กกว่านะครับ และได้ รับการรองรับสิทธิ์ในการแยกตัวออกจากสหภาพนะโอเค อันดับต่อไปนะครับ
อันดับที่ 7
หมู่เกาะมาแชล ไม่ใช่มาแชลเครื่องเสียงนะ <laughs> มีพื้นที่ทั้งหมด70ตารางไมล์นะครับหมู่เกาะมาแชลนะครับเป็นประเทศที่มีขนาดเล็กเป็นอันดับ7ของโลกนะครับประกอบด้วยเกาะปะการัง ทั้งหมด29เกาะและก็เกาะหลัก5เกาะนะครับที่กระจัดกระจายอยู่ในพื้นที่ กว่า 75,000 750,000 ตารางไมล์ของมหาสมุทรแปซิฟิก และหมู่เกาะมาแชลตั้งอยู่ ประมาณกึ่งกลางระหว่างฮาวายและก็ออสเตรเลียนะครับ นอกจากนี้ยังอยู่ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรและก็เส้นแบ่งเขต วันสากลอีกด้วยนะโอเค ประเทศเล็กๆนะครับนี่มีประชากรอยู่ประมาณ 82,000 คนนะครับ ได้รับเอกราชในปี 2529 นะครับโดยก่อนหน้านี้เคยเป็นส่วนหนึ่ง ในดินแดน ทัชของหมู่เกาะ แปซิฟิกนะครับซึ่งอยู่ภายใต้การบริหารของสหรัฐอเมริกานั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับ
อันดับที่ 6
ลิสเทนสไตน์นะครับ <laughs> ลิสเทนสไตน์ มีพื้นที่ 62 ตารางไมล์นะครับประเทศลิสเทนสไตน์เป็น ประเทศเล็กๆนะครับในยุโรปมีพื้นที่เพียง 62 ตารางไมล์นะครับ มีพื้นที่จำกัดเพียง 62 ตารางไมล์และก็ประชากรมีอยู่ 40,272 คนตั้งอยู่ริมแม่น้ำไรน์ และกลายเป็นประเทศเอกราชในปี 1806 ประเทศได้ยกเลิกกองทัพในปี 1868 และ <coughs> คงความเป็นกลางและไม่ได้รับความเสียหายในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 และก็สงครามโลกครั้งที่ 2 นะครับ ลิชเทนสไตน์ เป็นรัฐที่มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ภายใต้รัฐธรรมนูญสืบเชื้อสายแต่นายกรัฐมนตรีเป็นผู้ดำเนินกิจการประจำวันนั่นเองครับผม ต่อไปนะครับ
อันดับที่ 5
ซานมารีโน หรือว่าซานมาริโนนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 24 ตารางไมล์นะครับ ซานมาริโนนะครับเป็นประเทศที่ไม่มีทางออกสู่ทะเล ล้อมรอบด้วยอิตาลีทั้งหมดนะตั้งอยู่บนภูเขา ติตาโนในภาคกลางตอนเหนือของอิตาลีนะและมีผู้อยู่อาศัยประมาณ 35,000 คนนะครับ ประเทศนี้นะถือเป็นรัฐที่เก่าแก่ที่สุดในยุโรป โดยก่อตั้งขึ้นในศตวรรษที่ 4 นะภูมิประเทศของซานมารีนะครับ ประกอบด้วยภูเขาสูงชันเป็นส่วนใหญ่และก็จุดที่สูงที่สุดคือ มอน ติเชโน ที่ความสูง 2,477 ฟุตจากจุดที่ต่ำที่สุด ในซาน มาริโนนะครับ และก็จุดที่ต่ำที่สุดของซานมาริโนนะครับคือ ทอเรนต์ อุซ่าที่มีความสูงเพียง 180 ฟุตนะครับผม และก็ต่อไปนะครับ
อันดับที่ 4
คือ ตูวาลูนะครับมีพื้นที่ทั้งหมด 10 ตารางไมล์นะครับตูวาลูนะครับก็คือ เป็นประเทศเล็กๆนะครับในโอเชียเนียนะครับประกอบด้วยเกาะ 9 เกาะนะครับ โดยเกาะ 6 เกาะมีทะเลสาบ เปิดสู่มหาสมุทรในขณะที่ 2 เกาะมีพื้นที่บก ที่ไม่มีชายหาดนะและอีกหนึ่งเกาะไม่มีทะเลสาบนะครับเกาะต่างๆในตูวาลูนะไม่มีลำธารหรือแม่น้ำนะ เนื่องจาก เกาะเหล่านี้เป็นแนวปะการังจึงไม่มีน้ำใต้ดินที่สามารถดื่มได้นะดังนั้น น้ำทั้งหมดที่ชาวตูวาลูใช้รวบรวมมาจากระบบกักเก็บน้ำนะครับเก็บไว้ในสถานที่กักเก็บน้ำนะครับ ประเทศตูวาลูนะมีประชากรประมาณ 11,733 คนนะครับซึ่ง 96% เป็นคนโพลินีเซียนะเมืองหลวงของประเทศเล็กๆนี่คือฟูนาฟูตีนะซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดของ ตูวาลูนะภาษาที่ใช้ ก็คือภาษาตูวาลูและก็ภาษาอังกฤษนะครับผม จบไปแล้วนะครับตูวาลูนะต่อไป
อันดับที่ 3
นาอูลูนะครับ นาอูลูนะครับมีพื้นที่ 8.5 ตารางไมล์นะครับประเทศนาอูลูนะครับเป็น ประเทศเกาะที่มีขนาดเล็กนะครับตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ แปซิฟิกใต้นะครับในภูมิภาคโคเอเชียเนียนะครับประเทศนาอูลูเป็นประเทศที่มีเกาะที่เล็กที่สุดในโลกนะมีพื้นที่เพียง 8.5 ตารางไมล์นะและมีประชากร ประมาณ 10,000 คนนะครับ ประเทศนี้เป็นที่รู้จักจากการทำเหมืองฟอสเฟตนะที่รุ่งเรืองในช่วงศตวรรษที่ 20 นะครับ นาอูรูเดิมเรียกว่าเกาะ เพนแซนนะและได้รับเอกราชจากออสเตรเลีย ในปี 1968 นะครับประเทศเล็กๆนี้ ไม่มีเมืองหลวงอย่างเป็นทางการนั่นเองครับผม ต่อไปนะครับ
อันดับที่ 2
โมนาโกนะครับ โมนาโก พื้นที่ทั้งหมด 0.77 ตารางไมล์นะและก็ โมนาโกนะเป็นประเทศที่เล็กเป็นอันดับ 2 ของโลกนะครับตั้งอยู่ระหว่างภาคตะวันออกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสและ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะประเทศ นี้มีเมืองอย่างเป็นทางการเพียงเมืองเดียวคือ มอนติคาร์โล คุ้นๆนะ <laughs> ซึ่งเป็นทั้งเมืองหลวงและก็แหล่งพักผ่อนที่มีชื่อเสียงของบรรดาคนร่ำรวยที่สุดในโลกนะครับ โมนาโกยังมีชื่ออะไรว่าชื่อเสียงเนื่องจากตั้งอยู่บน เฟรนช์ริเวียร่านะครับมีคาสิโนนะครับคาสิโนมอนติคาร์โลนะชายหาดเล็กๆหลายแห่งนะแล้วก็ชุมชนรีสอร์ทซึ่งทั้งหมดนี้นะมีพื้นที่น้อยกว่า1ตารางไมล์นะประเทศนี้มีประชากรประมาณ 31,813 คนนะครับ อันดับที่1นะครับผม นครรัฐวาติกันนะ มีพื้นที่ทั้งหมด 0.27 ตารางไมล์นะครับ ในบรรดาประเทศเล็กๆ 17 ประเทศนี้นะนครรัฐวาติกันนะครับถือว่าเป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกนะครับ แม้ว่านครรัฐวาติกันนะ จะมีความยิ่งใหญ่แต่ก็อาจจะเป็นประเทศที่มีอิทธิพลทางศาสนามากที่สุดนะครับเนื่องจากเป็นศูนย์กลางทางจิตวิญญาณของคริสตจักรโรมันคาทอลิกและเป็นประเทศที่ ประทับของ พระสันตะปาปานะนครวาติกันมีชื่อ อย่างเป็นทางการ ว่านะนครรัฐวาติกันตั้งอยู่ในเขตกำแพงเมืองโรม เมืองหลวงของอิตาลีนะครับ ประเทศเล็กๆแห่งนี้นะก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการในปี 1929 นะครับหลังจากสนธิสัญญา ลาเตรันกับอิตาลีนะรูปแบบการปกครองเป็น แบบศาสนจักรนะครับและก็มีพระสันตะปาปาเป็นประมุขนะนครรัฐวาติกัน ไม่ได้เป็นสมาชิกของสหรัฐประชาชาติตามความสมัครใจของตนเองนะครับ ประชากรทั้งหมด 1,000 คนนะซึ่งไม่มีใครเป็นผู้อยู่อาศัยถาวรในประเทศนี้นะอย่างไรก็ตาม ยังมีอีก มากนะที่เดินทางเข้ามาในประเทศเพื่อทำงานนะครับโอเค ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะสำหรับ 17 ประเทศที่เล็กที่สุดในโลกนะเราก็เรียงจากอันดับที่ 17 มายันอันดับที่ 1 นะเดี๋ยวเราจะทวนอีกรอบนะครับ อันดับที่ 17 นะครับก็คือออสเตรเลีย โอโซเนีย ปาเลานะครับส่วนอันดับที่ 16 จะเป็นยุโรปอันดอร่านะครับ อันดับที่ 15 อเมริกากลาง แอนติกาและบาบูดานะครับ อันดับที่ 14 อเมริกากลางบาเบโดสนะอันดับที่ 13 นะครับ เซนต์วินเซนต์และก็เกรนาดินนะครับอันดับที่ 12 จะเป็นอเมริกากลางเกรเนดานะครับอันดับที่ 11 อยู่ ยุโรปนะครับเป็นมอนตานะครับอันดับที่ 10 จะเป็น เอเชียใต้มันดิฟนะครับอันดับที่ 9 แอฟริกา เซเซนนะครับอันดับที่ 8 อเมริกากลางนะครับเซนต์คริตและเนวิสนะครับส่วนอันดับที่ 7 ออสเตรเลียโอเชียเนียหมู่เกาะมาร์แชลนะครับ อันดับที่ 6 ยุโรป ลิกสเตนสไตน์นะครับอันดับที่ 5 ทวีปยุโรปนะครับ ซานมาริโน อันดับที่ 4 ออสเตรเลียนะครับ โอโซเนียตูวาลูเนี่ยอันดับที่ 3 ออสเตรเลียนะครับโอเชียเนียนาอูรูนะอันดับที่ 2 ทวีปยุโรปนะครับ โมนาโก อันดับที่ 1 ยุโรปนะครับนครรัฐวาติกันนะโอเค สำหรับ 17 ประเทศที่เล็กที่สุดในโลกวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่ ดูจนจบนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะสำหรับ ผิดถูกยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้นะครับอาจจะพูดยังติดๆขัดๆต้องขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผม ยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ